ขอบคุณหัวใจด้วยนะครับขอบคุณหัวใจด้วยครับ นี่ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังอยู่ด้วยกัน ครับนี่ ถ้าใครที่อยากจะเล่นงั่งเป๋อนะครับผมแนะนำว่าขอให้เป็นของเก่า ของแท้หรือของใหม่ก็ได้ที่มีการปลุกเสกจากอาจารย์โดยตรง อย่าไปเล่นของลุ้นเลยครับอย่าไปเล่นของลุ้นเลยครับลุ้นถ้าจะลุ้นเราต้องลุ้นแบบมีความรู้บ้างนะครับเราต้องดูของเป็นบ้างนะครับถ้าจะลุ้นเราต้องควรจะดูของเป็นบ้างนะครับ บางทีมันไม่มีในตำราหรอกครับ ไม่มีอยู่ในโบรชัวร์ครับว่าตรงนี้เป็นรุ่นอะไรรุ่นอะไรแต่ถ้าเรามีความรู้ ในการดูโลหะดูการดูพิมพ์ดูอะไรต่างๆเราจะพอดูออกนะครับว่าเฮ้ยอันนี้มันของแท้นี่หว่าแต่เราแค่ไม่ทราบสำนักนะครับ